ไปดีกว่า
อย่าเพิ่งดิเอะอะไปตลอดเลยมานี่ก่อน
เราก็น้อยใจเก่งเหลือเกิน
จริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้เนี่ยเซิร์ฟเพราะว่าของจริงเนี่ยอยู่ใน Gen Y The Series นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าทุกๆวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีครับผม
10
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ที่อยากดูย้อนหลังนะครับ ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปที่ www.iq.com ก็ได้หรือว่าโหลดเว็บแอปพลิเคชัน iQIYI ก็ได้นะครับ
ใช่ แอปพลิเคชัน
ก็จะเป็นแบบดูแบบ
ใช่ครับ
uncut
อ่า
อย่างเมื่อตอนช่อง 3 ฉายไปเนี่ย ปากแค่แบบปึ๊บเดียวนะ
เออ
ใน iQIYI นี่ ประมาณนี้เลยอ่ะ
ตามนั้น
โอ้โห
พี่กิมเมื่อกี้ดูสดที่ไหนนะครับพี่
ดูสดที่ช่อง 3 ครับทุกวันพุธเวลา
อ่า
4 ทุ่ม 50
กด
นะฮะ
33นะครับ
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
เมื่อกี้ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ทั้งหมด
ใช่
จริง ๆ แล้วมีเพลงของน้องบาสอีกเพลงหนึ่งด้วยแต่ว่าน้องบาสไม่
ใช่น้องบาสด้วยแต่ว่า
ใช่
มา
น้องบาสติดภารกิจไม่สามารถมาได้
ใช่ครับผม
ใช่
ไม่งั้นก็จะได้ฟังเพลงดีๆอยู่นะครับ
เออ
sample เพลงดีๆอยู่ให้หน่อยไหม
ยิ่งกว่าเสียใจ ฉันจะไม่เคยรู้ ทำไมความรักที่เหมือนยังดี
ดีเธอก็ทิ้งไป เดี๋ยว
ให้น้องบาสไปร้องดีกว่า
เดี๋ยว ไหนบอกว่าเป็นนายแบบไม่เคยร้องเพลง
ร้องเพลงเพราะจะตาย
เออ
เริ่มชินแล้ว
อ๋อ
โอ้ปรับตัวเร็ว
นี่คุณรู้ไหม จริงๆแล้วเนี่ย
ทำไมครับพี่
ถ้าเกิดว่าผมรู้จักตัวละครที่ชื่อมาร์คดีนะ
มาร์ค
มาร์คเนี่ยถ้าเขาไม่จีบหมอกิจเนี่ย จริงๆแล้วด้วยพื้นฐานการเดือนมหาลัยของเขาเนี่ย แค่ยืนเฉยๆเนี่ยเขาก็รัก
อันนี้คือ พูดเฉยๆแหละ
เปล่าส่งซิกให้เขาเปิดเพลงอะ
โอเค โอเค
ถือว่าเชื่อ